自分で好きなだけ入れてね。
ก็ อันนี้日本語なんていう
麦。
มุกิครับเป็นเหล้าขาวที่ทำจากข้าวโอคุเมะคาราสกุตตัสนะ
麦、芋。うん、芋。うん、じゃあ麦だよ。麦。 Wheat。
วิ
うん。
これは
芋、potato。
ฟอง
Sweet potato。
potato ฟอง
うん。
potato ですか
Potato。うん。 Sweet potato。
sweet potato
これは
ส่วนอันนี้คือเหล้าบ๊วย
梅、梅、梅。
เอาไว้เอาเลย
うん、これどうぞ。
อ่ะเทเทนะครับเทเลยวิธีการกินก็คือเทเหล้า
เทเลย เทเยอะไม่เยอะไม่รู้
ก็แล้วแต่อยากข้นอยากบาง
ทุกที่เขาเทกันเท่าไหร่อะ
もうちょっと入れてこいよ、もうちょっと入れてこいよ、もうちょっと、もうちょっと入れてこい、絶対、もうちょっと入れてこい。
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเขาบอกประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ผสมโซดา
オーケー、
เอ้
オーケー、男前。
ย แรงแรงแรง
เอาอะไร
เราบวยไหน
เหล้าบ๊วยนี่ครับเอาเลยอันนี้เหล้าบ๊วยนี้
ほんで、ここで、そうだ。
แล้วก็
ここ入れて、
กดโซดาใส่ ปั๊บ
โซดา water
あ、帰れ帰れ、プリアン、プリアン、プリアンで行くわ。あ、チャイ、チャイにで行くわ。
ใช้ใหม่ใช้ใหม่เลยครับ
เอาแก้วใหม่เหรอ
แล้วก็คนคน นี่
อร่อย ต้องอร่อย
เอาอะไรเฮีย
นี่ลองดู
ไป 飲めちゃう。
อันเอาเหล้าอะไรครับ อันนี้เป็นเหล้าขาวไม่เมาหรอกชิมนิดนึง ใส่นิดนึงบางๆไม่ได้ใส่บางๆก็ได้ครับ เมืองไทยหาไม่ได้หากินยากนะ เซเว่นไม่มีขาย
นี่ปะ นี่มันถูกขวดโดนตกไปยังไง
อันนี้เหล้าที่ทำจากข้าวเหล้าขาวอันนี้ที่ทำจากอันนี้ sweet potato อันนี้ทำจากบ๊วย
เอาคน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 
結局飲むじゃん。
เออ
โอ้แต่ละคนใส่แรงมากเลยเนาะ
จริงเหรอมันหลุดมือ
แล้วก็ผสมโซดา เลมอนว่ะอี
レモン入れる、レモン、
ถ้าจะเดี๋ยว
レモンこれチュチュ
ถ้าชอบมะนาวด้วยก็กดปุ่มนี้ครับอันนี้มะนาว
นี่ว่ะ
レモン入れた方がうまいよね。
หรือว่าถ้าใส่มะนาวนิดนึงเดี๋ยวใส่มะนาว
で、チュチュっと、チュチュっ
เนี่ย
ใช่ใช่ครับ นั่นแหละแล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากัน ชิมชิมหน่อยครับแล้วรสชาติเป็นไง พี่ชิมแล้วบอกรสชาติผมหน่อย
อร่อยมาก
โอเคโอเคครับ
อร่อย
โอเค โอเคนะครับ
ซีดเลย
โอชิโอชิโอชิ